ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง เราก็ไม่กลัว สยามทีวี แปดจุดแปด มหกรรมเครื่องซักผ้าและอบผ้า ลดกระหน่ำท้าสายฝน ซื้อหนึ่งแถมสามลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่มทั้งร้านอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เก็บทุกใบเสร็จลุ้นสร้อยคอทองคำ สี่สิบสี่ เส้น มูลค่ากว่า สี่แสน บาท ฟรี พบกับศูนย์รวมเครื่องซักผ้าแบรนด์ดังนำมาลดราคาเครื่องซักผ้าล้างอบฝาหน้าสุดล้ำแบบไร้กังวลด้วย Samsung เอ ไอ Watch ล้ำสมัยเลือก เอ ไอ ให้ชีวิตเปลี่ยน ซื้อหนึ่งแถมสามโตชิบาเครื่องซักผ้าฝาหน้าเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ Smart Life สั่งได้ทุกที่ทุกเวลามาพร้อมระบบ Wi-Fi จอสัมผัสเครื่องซักอบจบในเครื่องเดียวชาร์จเครื่องซักผ้าฝาบนแบบอัตโนมัติ แอล จี Wash Tower และเครื่องซักผ้าหลากหลายแบรนด์ดังลดกระหน่ำท้าสายฝนพร้อมรับของแถมอีกมากมาย สยามทีวี มหกรรม แปดจุดแปด เครื่องซักผ้าและอบผ้าลดกระหน่ำท้าสายฝน
วันที่ แปด ถึง สิบสอง สิงหาคมนี้
ที่สยามทีวีทุกสาขาและสยามทีวี ดอท คอม โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี